ยิบยิบยิบ
อ้าวสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะวันนี้ทำอะไรหมอนทำอะไรเดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนสิโอ้โห
ต้นไม้มันโค่นทับโรงเห็ด
เออปัญหาแรกก็คือ มันคลุมโรงเห็ดด้วยและทำให้เห็ดไม่ออกเนาะ
ใช่
เห็นไหมเดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยเราก็ตัดต้นไม้ซึ่งตอนแรกเราไม่ได้ถ่ายให้ดู <laughs> ต้นตรงไหนเดี๋ยวเราส่อง
ต้นกระจีค่ะต้นกระจีโตเร็วมากเลย
ไปไปไป ค่ะเพื่อนๆ เห็ดที่เราเอาเข้ามาเปิด ที่เราว่าอากาศไม่พอไม่พอเนาะ วันนี้ก็เกิดการแก้ปัญหาเนาะ ก็คือเราก็ตัดตัด ต้นกิ่งไม้ออกบ้างนะคะเพื่อนๆเพื่อไม่ให้เขาบัง การระบายอากาศเนาะ ต้นนี้โค่นลงมาค่ะ มาลีก็เลยจัดการตัดเพราะเขาทับ โรงเห็ดโรงนี้ด้วย ก็พาดกิ่งนี้ ก็ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดู ก็พาดกิ่งนี้ดีที่เขาไปพาดกอไผ่ด้วยนะเพื่อนๆเลยไม่ทับ อะไรมากมายก็ตัดออกโละออก ก็โรงเห็ดโรงนี้ก็จะ มีอากาศเพิ่มขึ้นเนาะเดี๋ยวมาลีก็ยังตัดเพิ่มนะคะเพื่อนๆเพราะว่า สภาพแวดล้อมก็ยังคลุมอยู่ค่ะ ก็ยังคลุมอยู่ อ่าอันนี้เห็นไหมมีแดด เริ่มมีแดดส่องเข้าพื้นที่ได้บ้าง อันนี้เพื่อ ให้อากาศได้ระบายมากขึ้นเนาะ เพราะเห็ดไม่ออกดอกตอนนี้นะ เห็ดติดที่ว่ากลางคืนอากาศมันปิดมากๆไม่มีอากาศหายใจ เดี๋ยวเราทำงานกันต่อเลยเนี่ยเดี๋ยวมารีจะเอาต้นนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยต้นนี้ที่มันคลุมลงนี้ เขากำลังจะโค่นด้วยนะ เนี่ย เดี๋ยวเราลุยกันเลย ค่ะมาลีก็ลุยตัดกิ่งไม้ เพื่อให้โรงเห็ด มีอากาศระบายมากขึ้นเนาะวันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆมีต่อ ในวันพรุ่งนี้เลยจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีไว้เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ